สบายดีมู่คู่ทุกคนเมื่อนี้กลับคืนมาพบกับแม่แฟดแลนะน้องส้อยคำอีกเนาะอยู่ที่ซ่องสาวลาวตั้งแดน f อ r e v e r recording เนาะเมื่อนี้พวกเขาสีถามาทุกคนมากินมะฮุ่งมะฮุ่งซื้อมามื่อวานนี้เนาะอนี้นะมันกำลังสุกกำลังแซบมาบึงนะ้งเนาะพวกเขาว่า,วามันิีวานมันชิเรื่องว่าแซบเนาะซื้อมามื่อวานน,นี้จิๆๆ๊บจิ๊บมามามากินน้ำกันทุกคน Nop-nop. Ben... Oh,… Sama-sama. Tuuk… Tuuk, duduk, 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 duduk. Wuh… Lewang juga, ow… Lewang juga, ขี่ขดกันหนะักออกเนาะอยู่นี่อาหารนำะเอเชียมันก็โซกยากเนาะตัวนี้ก็ซื้ออันนะเป็นผาวมาคุ้งอยู่นี่เขาเจ้าขายอันผ้าหนึ่งก็ด่อนด่อนเกนะ้าสิบเก้านาะมาคุ้งน้วยนี้ก็ เกาดอนป่ายกอบเกาสิบดอนมะพรุ่งนี้ก็กินมันก็มีวิตามินดีเนาะดีดีต่อสุขภาพมากกินเนาะแต่ลูกข้างสามคุณฮันอกมากกิน บ้านหอยแซ่บแล้วบางฮวงเนาะสุดๆสุขาสุขาตนยิงดีสุขาตุนยิ่งดีเ <laughs> ข็ดคอดกัน มันออกแล้วเนาะสีมันเป็นน้ำไฟเนาะเรืองงามดีอยู่เรืองงามดีอยู่แต่ทำามซีมมึงเนาะว่ามันสีบานบอมันจะหวานไหมเอย lại lại quán bón quán theo điều mama cần xe xe tôi yên, yên yên, kìm thành xe ạ đẹp uhm. yeah. đẹp đi แต่ลาดดนๆก็เห็นเ่อหนึงเห็นแล้วเขาก็ซื้อมามากินมักกินมะเขืองนกมก็มีวิตามินดีเนาะดีต่อสุขภาพดีหลายอย่างเนาะโอเคปอกใส่จานแช่จะ้เย็นไว้ บ้านทาในแซ่บแล้วหมองหงส,สุกสุสุกขาต้นอือร่อยเมืองลาเมืองไทยหมองหงโบึดอยู่นี่มันปุูกก็ได้สนุแต่แถวขิดฮ้อนข้าเจ้ากับปุกแถวฟลอริดา่ะไปที่อีรปิกานี่ดิเฮือนนันหมูก,กระไล่าหลหมองหงข้าเจ้ามีเมืดเป็นตะสะออน คือบ้านเอาเลยคือเมืองลาวเมืองไทยเลยเมีหมดทุกอย่างเครื่องพูกของฟังเป็ดตานั่นเป็นตาดีใจน,นพระเจ้าเห็นแล้วแวบคินฮอนหาบ้านเนาะนี่ก็ยักเมืองเราซื้อเมือปิกาชนี่ก็บไริเมือง,งแคนไว้ปิกาเนี่ยเาซื้อเมือปีนี้เนาะลงว่าปิกาเนี่ย ใบเมืองนี่แผไน้ว่าสิา่ะอีกสกปีกว่าสิเมืองเมืงองลาวยากเนาะยากัากนี่ยพอมีลูกน้อยหนึ่งสี่สี่สันงามดี <c oughs> แสงไฟ มา嘛มามากินน้ำกันมาโยโย่้ำกันทุกคนอืมหวานแอบสื่นใจ พม่นมากมากกินมางไม้มากกินมางหุงฮาดุนดนไปรลาดดุนดนจะเห็นคนหนึ่งก็เล้วแต่ว่าจะโชคดีบ่โชคดีบังเพื่อซื้อมามันก็เพื่อมางหุงแบบมันมันย้อนบวแก้พักนะมันจะเป็นแบบมันโบวา,บานตัวนี้บวานดีแท้ Mm uhm, mà mhm. mà hmm, mà Mm mà mhm. Mm hmm. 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 yên yên Mm hmm. Mm พรอนบ้านของมะฮู้งสุกๆสุก,สกขาดต้นอือูะะเดียวจะกินมะฮู้งเหมือนปิโน้อย มามากินกับพี่น้องกินเผือกเด้อปลาที่กลินเผืออเค่ืูเสียงลูกดิ้นรองบานเสียงแรงไม่แรงมั่นไปดิ้นรองบานลือน,นันจัมปิง้งเมื่อนี้ก็เป็นแรงเมื่อบันวันทิตเนาะ มาเดินมาเดินมาเดินมากินน้ำกันมาเข้าหางงน้ำ โอเคคลิปนี้ปากอะคลิปนี้ก็ขพอนี้เนาะขอบใจเดอ้อมาทุกคนที่ให้กำลังใจมากดไลค์กดติดตามน้องไอเฟลและน้องสร้อยคำ forever recording สาวลาวตั้งแดนเนาะขอบใจมาทุกคนขอบใจจักใจกจริงเด้อแล้วก็ฟาคทุคนกดไลค์กดติดตามส่งสาวลาวตั้งแดนเนาะเพื่อให้มีกำลังใจเห็ดคลิปต่อไปโอเคพบกันใหม่หในคลิปหน้าบาย